พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า อาราบิกหก ซาอูลไม่เชื่อฟังในเรื่องที่เขาพิชิตอามาเลก บทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบห้า อาราบิกหนึ่ง ซามูเอลก็กล่าวแก่ซาอูลว่าพระยะโฮวาทรงใช้ข้าพเจ้ามาฉโลมท่านเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลพลไพร่ของพระองค์ เพราะฉะนั้นบัดนี้จงฟังเสียงแห่งพระคำของพระยะโฮวา พระยะโฮวาจอมพลโยธาตรัสดังนี้ว่า เราจะลงโทษอามาเลกในการที่เขาได้ทำต่ออิสราเอล คือได้ต่อสู้เขาในขณะที่ออกจากอียิปต์นั้น บัดนี้จงไปโจมตีอามาเลกและทำลายทุกอย่างที่เขามีให้เสียสิ้น อย่าสงวนรักษาไว้เลย จงฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ ทั้งโค แกะ อูฐ และลา ดังนั้นซาอูลจึงเกณฑ์พลไพร่และตรวจนับพวกเขาที่ตะลายิม ได้ทหารราบสองแสนคน และคนเผ่ายูดาห์หนึ่งหมื่นคน ซาอูลก็ยกกองทัพมายังเมืองอามาเลกและตั้งซุ่มอยู่ในหุบเขาแม่น้ำ และซาอูลกล่าวแก่ชนชาติเคนีว่า ไปเถิดจงแยกไปเสีย ลงไปเสียจากท่ามกลางชนชาติอามาเลก เกรงว่าเราจะทำลายพวกท่านไปพร้อมกับเขา เพราะท่านได้แสดงความกรุณาแต่ชนชาติอิสราเอลทั้งหมด เมื่อพวกเขาขึ้นมาจากอียิปต์ ดังนั้นชนชาติเคนีก็แยกออกไปจากท่ามกลางชนชาติอามาเลก และซาอูลก็โจมตีชนชาติอามาเลกตั้งแต่เมืองฮาวิลาไปจนถึงสุระซึ่งอยู่ตรงหน้าอียิปต์ ท่านจับอาคากกษัตริย์ของชนชาติอามาเลกได้ทั้งเป็น และทำลายพลไพร่ทั้งหมดด้วยคมดาบจนเสียสิ้น แต่ซาอูลและพลไพร่สงวนรักษาอาคากและส่วนที่ดีที่สุดของฝูงแกะกับฝูงโคและสัตว์อ้วนพีกับลูกแกะ และไม่ยอมทำลายสิ่งดีๆทั้งหมดจนเสียสิ้น ฝ่ายทุกสิ่งที่พวกเขาดูถูกและเห็นว่าไร้ค่า พวกเขาก็ทำลายจนเสียสิ้น แล้วพระวจนะของพระยะโฮวามายังซามูเอลว่า เราเสียใจแล้วที่เราได้ตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์ เพราะเขาได้หันจากการติดตามเรา และไม่ได้กระทำให้ถ้อยคำของเราสำเร็จเป็นจริง และซามูเอลก็โกรธ จึงร้องทูลต่อพระยะโฮวาตลอดคืน และซามูเอลลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เพื่อไปพบซาอูลในตอนเช้านั้น และมีคนเรียนซามูเอลว่า ซาอูลไปที่ภูเขาคาราเมล และได้สร้างอนุสรณ์ไว้สำหรับตัวเอง แล้วก็กลับมาและผ่านที่นี่ลงไปถึงคีลคาร และซามูเอลก็มาหาซาอูล และซาอูลกล่าวแก่ท่านว่า ขอพระยะโฮวาทรงอวยพรท่านเถิด ข้าพเจ้าได้กระทำให้พระคำของพระยะโฮวาสำเร็จเป็นจริงแล้ว และซามูเอลกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเสียงแกะที่ร้องเข้าหูข้าพเจ้า กับเสียงโคที่ข้าพเจ้าได้ยินนี้หมายความว่าอะไร ซาอูลตอบว่าพวกเขานำมาจากชนชาติอามาเลกคือพวกพลไพร่ได้สงวนรักษาแกะและโคที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยะโฮวาพระเจ้าของท่าน นอกจากนั้นพวกเราได้ทำลายจนเสียสิ้น แล้วซามูเอลจึงกล่าวแก่ซาอูลว่าจงหยุดพูดข้าพเจ้าจะขอบอกท่านว่าพระยะโฮวาตรัสกับข้าพเจ้าอย่างไรเมื่อคืนนี้ และซาอูลก็เรียนท่านว่าจงกล่าวเถิด และซามูเอลกล่าวว่าแม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่านเองท่านไม่ได้เป็นประมุขของบรรดาเผ่าอิสราเอลหรือ พระยะโฮวาทรงชโลมท่านไว้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล และพระยะโฮวาทรงใช้ให้ท่านเดินทางไปตรัสว่าจงไปและทำลายชนชาติอามาเลกที่เป็นคนบาปให้หมดสิ้น และต่อสู้กับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะถูกล้างผลาญจนหมดสิ้นไป เหตุใดท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยะโฮวาแต่ไปฉกชิงของริบต่างๆและทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยะโฮวา และซาอูลกล่าวแก่ซามูเอลว่า ข้าพเจ้าได้เชื่อฟังพระสุรเสียงพระยะโฮวาแน่แล้ว ข้าพเจ้าได้เดินทางตามที่พระยะโฮวาทรงใช้ข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าได้คุมตัวอาคากกษัตริย์แห่งชนชาติอามาเลกมา และข้าพเจ้าก็ได้ทำลายชนชาติอามาเลกจนหมดสิ้นแต่พวกพลไพร่ได้เก็บของริบแกะและโคที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ต้องถูกทำลายนั้นเพื่อนำมาเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยะโฮวาพระเจ้าของท่านในเมืองคีลคาร และซามูเอลกล่าวว่า พระยะโฮวาพอพระทัยในเครื่องบูชาเผาและเครื่องสัตวบูชามากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยะโฮวาหรือ ดูเถิดการเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและการสดับฟังก็ดีกว่าไขมันของแกะตัวผู้ เพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการทำเวทมนต์คาถาและความดื้อดึงก็เป็นเหมือนการไหว้รูปเคารพและรูปเคารพประจำบ้าน เพราะเหตุที่ท่านปฏิเสธละทิ้งพระวจนะของพระยะโฮวา พระองค์จึงปฏิเสธละทิ้งท่านจากการเป็นกษัตริย์ด้วย และซาอูลกล่าวแก่ซามูเอลว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วเพราะข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดพระบัญชาของพระยะโฮวาและถ้อยคำของท่านเพราะข้าพเจ้ากลัวพวกพลไพร่และเชื่อฟังเสียงของพวกเขา เพราะฉะนั้นขอท่านโปรดอภัยบาปของข้าพเจ้าและกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยะโฮวา และซามูเอลกล่าวแก่ซาอูลว่า ข้าพเจ้าจะไม่กลับไปกับท่านเพราะท่านปฏิเสธละทิ้งพระคำของพระยะโฮวาและพระยะโฮวาทรงปฏิเสธละทิ้งท่าน จากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล พอซามูเอลหันตัวจะไปซาอูลก็ยึดชายเสื้อคลุมของท่านไว้และเสื้อนั้นก็ขาด และซามูเอลกล่าวแก่ท่านว่า ในวันนี้พระยะโฮวาได้ทรงฉีกอาณาจักรอิสราเอลเสียจากท่านแล้ว และทรงมอบให้แก่ผู้ใกล้ชิดของท่านซึ่งดีกว่าท่าน ยิ่งกว่านั้นองค์ผู้สูงศักดิ์แห่งอิสราเอลจะไม่ทรงมุสาหรือกลับพระทัยเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนใจ ยิ่งกว่านั้นองค์ผู้สูงศักดิ์แห่งอิสราเอลจะไม่ทรงมุสาหรือกลับพระทัยเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนใจ ส่วนซาอูลกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้ว แต่ตอนนี้ขอท่านได้โปรดให้เกียรติแก่ข้าพเจ้าต่อหน้าพวกผู้อาวุโสของพลไพร่ของข้าพเจ้า และต่อหน้าอิสราเอลขอกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ซามูเอลจึงกลับตามซาอูลไปและซาอูลก็นมัสการพระยะโฮวาห์ แล้วซามูเอลกล่าวว่า พวกท่านจงนำอาคากกษัตริย์ของชนชาติอามาเลกมาให้ข้าพเจ้า และอาคากก็เข้ามาหาท่านอย่างเบิกบานเพราะอาคากกล่าวว่าความขมขื่นแห่งความตายก็ผ่านพ้นไปแน่แล้ว ซามูเอลกล่าวว่าดาบของท่านได้ทำให้พวกผู้หญิงไร้บุตรฉันใด มารดาของท่านจะไร้บุตรในท่ามกลางพวกผู้หญิงฉันนั้น และซามูเอลก็ฟันอาคากเสียเป็นท่อนๆต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวาที่คีลคาร ซามูเอลก็ไปที่รามาและซาอูลก็ขึ้นไปยังวังของท่านที่คิบอาแห่งซาอูล และซามูเอลไม่พบซาอูลอีกจนวันที่เขาสิ้นชีวิต แต่ซามูเอลโศกเศร้าเพราะซาอูล และพระยะโฮวาเสียพระทัยที่ได้ทรงตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล